สวัสดีครับ ผมนายนันทวัฒน์ บุญเคหา ชวห้าทับหนึ่งเลขที่สิบห้าครับ วันนี้จะมาบอกสิบ สิบส่วนอุปกรณ์สำคัญของ Control valve นะครับ อย่างแรกก็คือ diaphragm case นะครับ diaphragm case ก็คือ ตัวติดตั้งอุปกรณ์และแรงดันสัญญาณควบคุมนะครับ ต่อมาก็คือ diaphragm plate นะครับ ก็คือรับแรงดันจาก diaphragm เพื่อส่งแรงไปให้ actuator stem นะครับ ต่อมาก็คือ spring นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือรับแรงดันจาก diaphragm ที่กดลงมานะครับ ต่อมาก็คือ spring adjustment นะเอย adjuster นะครับ
ใครลง
ก็คือเป็นตัวปรับความแข็งของสปริงนะครับ
บวย
ต่อมาก็คือ stem connection นะครับ ก็คือใช้ยึด valve stem กับ actuator stem นะครับ
แลกมาให้
ต่อมาก็คือ travel indicator นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้
ตอนมาไป
ก็คือใช้บอก ใช้บอกระยะการเคลื่อนที่ของวาล์วปลั๊กนะครับ ต่อมาก็คือ yoke นะครับ
เอาเหรียญมาให้ครบ
yoke คือส่วนรอบๆ
สิ
ก็คือเป็นโครงสร้างที่ยึดติดกับ bonnet นะครับ ต่อมาก็คือ flanking นะครับ ตั้งแต่ส่วนตรงนี้
ขี่ตามมาจับมือ
ถึงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวป้องกันการรั่วรอบๆ stem และประคองการเคลื่อนที่ของ stem นะครับ ต่อมาก็คือตัว valve body นะครับ ก็คือรอบๆ เป็นช่องทางการเดินของของไหลนะครับ
ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่มีคนไม่มีคนเทก็เปิดใช่ปะเปิดหมด
ต่อมาก็คือ valve plug ก็คือตัวนี้ ก็คือเป็นส่วนที่เคลื่อนที่ใช้ในการเปิดปิดช่องทางการเดินของของไหลนะครับ
มันบอกเด้งเหรอ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ